สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู อีกชมรมหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระเครื่องของชมรมพระเครื่องบารมีปู่เสือนะครับ เครื่องรางต่างๆพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผง พร้อมใบรับประกันการันตีพระแท้จากชมรมและหลากหลายชมรมที่ผ่านการประกวดมาทุกองค์นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ มีใบเซอร์การันตีให้ทุกองค์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่ยอมรับของชมรมทั่วประเทศไทยนะครับ และในตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมนะครับ กับการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรางวัลต่างๆนะครับ ที่ผ่านการประกวดมานับครั้งไม่ถ้วน ได้ถ้วยรางวัลมากมายนะครับ หลายคณาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเครื่องรางต่างๆ ยอดนิยมเลยนะครับ ก็มีใบเซอร์ให้ทุกรายการนะครับ ตรงนี้สามารถติดต่อเข้ามาดูได้นะครับนะฮะมีมากกว่า หนึ่งพัน รายการเลยนะครับ อย่างน้อยนะครับ พระยอดนิยมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงนะครับนะเครื่องรางต่างๆ พระกรุพระยอดนิยมนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ยิ้มนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของพระหลวงปู่ทิม ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างย่อยๆ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ในด้านหลังฝังต่างๆนะครับ พระเนื้อชินงดงามมากนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ ตรงนี้สามารถติดต่อได้นะครับ ตามข้อความด้านล่างนะครับ กับปู่เสือนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือจะปิดตาหลวงปู่เอี่ยม เครื่องรางพระสมเด็จนะครับ ตรงนี้ก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าสนใจก็มาดูได้นะครับ สามารถติดต่อโทรสอบถามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะฮะก็ยังไงอย่าลืมครับ ยังไงช่วยมา ถ้าสนใจก็ติดต่อแล้วก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ เครื่องรางคณาจารย์เหรียญพระเครื่องต่างๆนะครับ ตรงนี้สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะฮะเจ็ดวันนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากฝากติดตามด้วยนะครับ บารมีปู่เสือนะครับ สวัสดีครับ